ผมเลยอยากรู้ เรื่องกรรม
เรื่องกรรมก็ รายละเอียดมันเยอะจริงๆกรรมก็คืออารมณ์หรือความคิดเราเนี่ย
เพราะบางทีแบบ อยากจะแก้กรรมอยากจะอะไรแต่ยังไม่รู้จักเรื่องกรรมเลย เลยให้อาจารย์ช่วยอธิบายครับว่าผมไม่ค่อยชอบถนัดอ่านผมชอบฟัง มากกว่า
<laughs> ตั้งจิ้ม YouTube เลยนะ ใช่ คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปได้แล้วก็ ไปดูใน
ก็เลยให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับเรื่องกรรม
จริงกรรมก็คือ พระเจ้าก็บอกว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ท่านบอกภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาแหละ ใจเรามีเจตนาอย่างไรนั่นแหละ เป็นกรรม พระองค์บอกว่าเหตุเกิดของกรรมมีเพราะผัสสะ ผัสสะหรือสัมผัสเนี่ยเป็นเหตุเกิดของกรรม สัมผัสทางตาสัมผัสทางหูสัมผัสทางจมูกสัมผัสทางลิ้นสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ อันเนี้ยเป็นเหตุเกิดของกรรม พระองค์บอกว่า ข้อต่อมาคือ เวมัตตาแห่งกรรม ความแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามี และพระองค์ก็บอกว่า วิบากแห่งกรรม คือผลของกรรม มีสามระดับ วิบากในทิฏฐธรรมแปลว่าในปัจจุบัน วิบากในอุปปัชชะแปลว่าเวลาถัดมา วิบากในอัปปละปริยายะแปลว่าเวลาถัดมาอีก วิบากแห่งกรรมมีสามระดับ แล้วท่านก็ตรัสว่า ความดับแห่งกรรม ข้อต่อมาก็คือความดับแห่งกรรม ความดับแห่งกรรมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ถ้าสัมผัสดับกรรมจะดับ สัมผัสดับกรรมดับ ข้อสุดท้าย ท่านบอกว่า กัมมนิโรธ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม คืออริยมรรคมีองค์แปด พระองค์บอกอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง คือปฏิปทาให้ถึงความ ดับไม่เหลือแห่งกรรม บอกว่าเนี่ย คือ6ข้อ ที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม นะกรรมคืออะไรเหตุเกิดเป็นยังไง ความมีประมาณต่างๆของมัน วิบากของมันความดับแห่งกรรม และปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ก็สงสัยดีนะ ว่าอยากจะสิ้นกรรมต้องรู้ก่อนว่ากรรมคืออะไร คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะสิ้นกรรมแต่ไม่ได้อยากจะรู้เลยว่ากรรมคืออะไร เมื่อไม่รู้ว่ากรรมคืออะไรก็ไปวิ่งแก้กรรมแบบผิดๆไง นั่นนะ ดังนั้นนี่เขามีข้อสงสัยที่สาวไปถึงเหตุ นะอยากจะแก้อันเนี้ยก็ต้องรู้จักเหตุมันก่อนสิมันคืออะไร เหมือนอยากจะ พบนางกัลยาณีชนบท นะ ก็ไปหา อยากจะพบคนสวยคนหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านก็ถามว่า ชื่ออะไร ไม่รู้ นามสกุลอะไรไม่รู้ สูงหรือต่ำไม่รู้ ดำหรือขาวไม่รู้ จะหาเจอไหมเนี่ย นะ ถามอะไรก็ไม่รู้ แต่บอกอยากจะพบคนสวยเนี่ยนะสักคนหนึ่ง แล้วรูปร่างหน้าตาอะไรยังไงชื่ออะไรนามสกุลอะไรไม่รู้สักอย่าง แล้วจะหาเจอไหมไม่เจอ ดังนั้นเรามีแต่อยากจะแก้กรรมแก้กรรมแก้กรรมวิ่งไปแก้กัน ไม่ได้รู้เหตุมันเลย ว่าเหตุมันคืออะไรกรรมคืออะไรเนี่ย อันดับแรกเลย นะคุณจะหาอะไรเนี่ยคุณจะหาอะไร นะ ต้องรู้เหตุก่อน นั้นจะวิ่งแก้กรรมแก้กรรมแก้กรรมรู้จักไหมกรรมคืออะไร พอมารู้จักกรรมปุ๊บโอ้ กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห มีหลายนัยยะนะอันนี้นัยยะหนึ่งหกข้อเนี่ย <coughs> นัยยะอื่นก็มี กัมมังเขตังกรรมคือผืนนาวิญญาณ คือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช อันนี้ผู้เจ้าจะบอกกรรมคือผืนนาแล้ววิญญาณคือเมล็ดพืช นะผืนนาคือกรรม และผืนนานั้นถูกแบ่งเป็นสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปก็คือก้อนกายที่นั่งอยู่เนี่ย เวทนา มีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความคิดปรุงแต่ง <coughs> สิ่งเนี้ยคือกรรม นะ วิญญาณไปรับรู้ ธรรมธาตุเหล่านี้ก็คือวิญญาณไปสร้างกรรมนั่นเอง นะ ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์คุณไปสร้างความพอใจกับ สิ่งนั้นเอง ใช่ไหมเพราะสิ่งในโลกมันจะเปลี่ยนแปลง แต่เราหวังในความไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าสิ่งในโลกนั้นเปลี่ยนแปลง แล้วเราไป คาดหวังแล้วมันผิดหวังไหมล่ะ มันก็ผิดหวังไงปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ อยากให้บ้านเมืองสงบสุขมันไม่สงบสุขก็เป็นทุกข์ เพราะถ้าในกามภพเนี่ยก็เหมือนกับที่พระเจ้าบอกถ้าคนคนนี้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีพรหมวิหารสี่ นะเจริญเมตตาตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตลอดเนี่ย การกระทำที่ ผิดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ นะ การตำหนิติเตียนอะไรกันเนี่ย พระเจ้าก็จะบอกว่าเนี่ย เวลาเธอตำหนิกันเนี่ยเธอตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากันไหม ไม่พระเจ้าข้า <laughs> ไม่ นะ ดังนั้นถ้าเขามีการเจริญเมตตามันก็ไม่เกิดขึ้นไง ใช่ไหม แต่พอไม่มีมันก็เกิดขึ้นอย่างเนี้ย ดังนั้นอย่างเดียวเลยคือคุณธรรม เราต้องไปสร้างคุณธรรมให้กับคน นะคุณธรรมมันไม่ได้อยู่ในกระดาษ นะไม่ได้อยู่ใน เสาหินนะ ไม่ได้อยู่ในใบลาน มันอยู่ ในใจของเราที่เราเนี่ยเสพครบแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณา เนื้อความที่ตนทรงจำไว้ไหม นะ แล้วเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไหมอย่างเงี้ย งั้นถ้าเรา ทำได้ครบ เวลาเราทำสมาธิเนี่ย เราจะได้ศีลไปด้วยนะ เพราะว่า ขณะที่ จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย กายเราก็ไม่ได้ผิด วาจาเราก็ไม่ได้ผิด ศีลก็บริบูรณ์โดยอัตโนมัติ นี่เข้าใจให้ถูกต้อง และเวลาเรารักษาศีลเนี่ย เราก็เป็นการทำทานโดยอัตโนมัติด้วย ก็เลยได้ทั้งทานได้ทั้งศีล รวบมาด้วยเลย ในขณะที่เราทำสมาธิ โยมนั่งสมาธิอยู่เนี่ยโยมไปฆ่าสัตว์ไหม ไม่ได้ฆ่า ไปลักทรัพย์ไหม ไม่ได้ลัก ประพฤติผิดในกามไหมไม่พูดโกหกไหม ดื่มสุราไหม ครบไหมศีลห้า ครบ บริบูรณ์พระศาสดาบอกศีลห้าเนี่ยเป็นมหาทานชั้นเลิศ เป็นอภัยทานอเวรทานอภัยประชาทานทานคือการ ให้อภัยการไม่ผูกเวรการไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทกัน เราไม่ฆ่าสัตว์เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณข้อที่สองเนี่ย ดังนั้นห้าข้อเนี่ยพระศาสดาบอกว่าเป็นมหาทาน เราไปปล่อยนกปล่อยปลาให้ตายเนี่ย สู้รักษาศีลห้าข้อที่หนึ่งไม่ได้ไม่ฆ่าสัตว์ ให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณละ ปล่อยทั้งชาติก็สู้รักษาศีลข้อหนึ่งไม่ได้ รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้มากกว่า ทานเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ศีล ก็เป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์นั้นทำสมาธิก็ได้ทานมาด้วยได้ศีลมาด้วยสมาธิก็เลยเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ด้วย อยากมีโภคทรัพย์ก็นั่งสมาธิ นะศีลก็มาทานก็มาครบเลย